วันนี้อากาศหนาวมาพี่น้องวันนี้มาเล่นกับลูกๆหลังบ้านนะครับผมแล้วก็ทำข้าวต้มกันพี่น้องนะอากาศหนาวๆวันนี้ทำข้าวต้มข้าววันนี้กินกับอะไรที่หรอยที่หรอยแรงครับผมเจ้าข้าเทดาเอ้ยคอยนำพริกน้ำพริกเออน้ำพริกอะไรได้มามาสักกระปุกสองกระปุกที่ตืดเพียง น้ำพริกจงมา เพียง น้ำพริกจงมา เพียง น้ำพริกมาครับพี่น้อง น้ำพริกมาอือหือ แบบนี้เลยน้ำพริกปลาแซลมอนกรอบนี่ อือหือ ข้าวต้มโรนๆด้วยปลาน้ำพริกนรกปลาแซลมอน สวัสดีครับผมครัวนุ่มใต้ประเทศสวีเดนซึ่งเป็นเด็กชาวพังงานะครับวันนี้อากาศหนาวมาพี่น้องวันนี้มาเล่นกับลูกๆหลังบ้านนะครับผมแล้วก็ทำข้าวต้มกันพี่น้องนะทำข้าวต้มข้าวต้มข้าวข้าวต้มกล้วยครับผมกำลังร้อนๆเลยพี่น้องเลย กำลังร้อนๆเลยควันหนังม่องเลยอากาศหนาวๆวันนี้อากาศหนาวๆวันนี้ทำข้าวต้มข้าววันนี้กินกับอะไรที่หรอยที่หรอยแรงครับผมน้ำพริกนะครับผมน้ำพริกก็หรอยเอ่อ เอออะไรก็ได้ครับหรอยๆครับผมกินข้าวต้มนี่ผัดผักก็ได้ครับผมอ่าปลาเค็มทอดพี่นี่ครับปลาเค็มปลาเค็มทอดพี่พี่น้องก็หรอยสุดยอดเลยนะครับผมเออหลังบ้านแอปเปิลหลังบ้านตัวนี้มันแข็งมาแล้วครับผมเลยครับเป็นแอปเปิลแข็งมาแล้วเป็นแข็งมาแล้วครับผมเลยแอปเปิลหลังบ้าน มันแข็งมาแล้วคือมันมันเป็นหิมะครับมันเป็นน้ำแข็งเลย กัดไม่ออกเลย กัดไม่ออกเลยคือว่ามันเยอะมากคือมันมันแข็งเลยครับชัดๆเลยครับพี่น้อง อ่าเลย มันแข็งหมดเลยครับผม นั่นเต็มต้นหมดเลยครับผมมันติดต้นอยู่เลยครับ มันแข็งหมดเลย เป็นน้ำแข็ง อู้เน่ามาวันนี้ครับสุดยอดเลยคือชีวิตอยู่ต่างแดนก็เป็นแบบนี้นะครับผมนี่ก็ชีวิตอยู่ต่างแดนก็เป็นแบบนี้นะครับผมชีวิตต่างแดนคือ คือเราที่ให้ไปเล่นนอกบ้านคือแบบถอดเสื้อมันไม่ได้เราต้องใส่ชุดหน้าหน้านะครับผมอยู่แต่ในบ้านก็เบื่อครับผมวันนี้มาทำข้าวต้มนอกบ้านนึงเล่นกับลูกลูกเล่นอยู่ครับผมอ่ะข้าวต้มข้าว ข้าวต้มข้าวนี่ได้ได้น้ำพริกเจ้าข้าเอ้ยเจ้าข้าเทดาเอ้ยคอยน้ำพริกน้ำพริกเออน้ำพริกอะไรได้มามาสักกระปุกสองกระปุกที่ตืดเพียง น้ำพริกจงมา เพียง น้ำพริกจงมา เพียง น้ำพริกมาครับพี่น้อง น้ำพริกมา น้ำพริก น้ำพริกโอ้โห อ่า น้ำพริกมาพี่น้อง น้ำพริกอะไรนี่ น้ำพริกนั่งปลาไซมอนกรอบ น้ำพริกนั่งปลาไซมอนกรอบ ของพี่อ๊อฟป่องซักพี่น้องอ๊อฟป่องซักพี่น้องเนี่ยน้ำพริกนะนั่งปลากรอบโอ้โห น้ำพริกนรกเมงดาปลาย่าง น้ำพริกนรกเมงดาปลาย่างอ่าของพี่อ๊อฟป่องซักพี่น้องอ๊อฟป่องซักคือใครพี่น้องอ๊อฟป่องซักก็คือนักร้องที่มาสวีเดนนะครับผมแล้วก็ลงเพลงพี่อ๊อฟพี่อ๊อฟคนนี้เลยที่ท่านขัวผมนี่ครับผมคนนี้เลยอ๊อฟป่องซักนักร้องเมืองไทยเป็นดาราเมืองไทยพี่น้องมาทำน้ำพริกไก่ เลยเป็นปลื้มบ้างนะครับผม อือหือ แบบนี้เลยน้ำพริกปลาแซลมอนกรอบนี่ อือหือ อือหือ โอ้ย อืม อืมแพ็กเกจเขาเลยเว้ย อืมน้ำพริกแมงดา เอ้ยยะ ถึงไอ้นี่นะครับผมน้ำพริกน้ำพริกนรกปลาแซลมอน น้ำพริกนรกปลาแซลมอนอือหือไอ้แต่เนี้ยเป็นนั่งเป็นนั่งกรอบนะครับผมพี่น้องอือหือห่อหมา ไอ้นี่เป็นน้ำพริกนรกปลาแซลมอนกินโดยข้าวต้มนี่พี่น้อง ร่อยหนีอือหือโอ้ยตัวนี้ เอาอย่างร้อนครับผมร้อนร้อนนัดเลยตอนนี้โชนไม่ได้แข้งครับ อือหือ ข้าวต้มร้อนๆด้วยปลาน้ำพริกนรกปลาแซลมอน อือหือ กินด้วยข้าวต้มก็ได้นะครับผมกินด้วยข้าวถ้วยก็ได้แรงปีเลย อืม อือหือร่อยว่ะ หอมของกระเทียม แล้วก็หอมเจียวตามด้วย น้ำพริก อันนี้เป็นแข็งๆเลยคือนั่งนั่งปลาแซลมอนนะ อือหือกบหมาอือหือ อือหือ นั่งปลาเต็ดดีเดียวปลาแซลมอน อือหือ ไม่เผ็ดหมา กำลังดี อืม อืม กินข้าวต้มยังไงไม่ต้องเป่า ร้อนๆเลยมันก็ไม่ต้องเป่า ต้องกินกลางหิมะ ไม่ต้องเป่าตอนนี้มือแดงเลยครับมือแดงเลย วันนี้ติดลบประมาณสิบเอ็ดองศาครับผม น้ำพริกหนังปลาปลาแซลมอนกรอบเมื่อกับอืมมาคลุกครับทอดหนังปลาให้กรอบถึงมามาทำเป็นน้ำพริกอะคือมันร่อยอะ มันหอมของสมุนไพร อือหือ อือหือ อืมโอ้ย อืม สำหรับคนที่สนใจน้ำพริกนะครับผม น้ำพริกปลาแซลมอนกรอบ หรือว่าน้ำพริกปลาแซลมอนหรือว่าน้ำพริกแมงดาแล้วก็มีเจลบองด้วยนะ แล้วก็มี เยอะแยะเลยของของพี่อ๊อฟปองศักดิ์นะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ในเพจนี้เลยครับผมเพจของพี่อ๊อฟปองศักดิ์นะครับจะมีแอดมินดูแลนะครับผมสามารถสนใจอยากสอบสอบถามหรือว่า อยากไปลองชิมเป็นน้ำพริกหนัง หนังปลาแซลมอนกรอบนะครับสามารถไปสอบถามได้ทางเพจของพี่อ๊อฟปองศักดิ์เพจนี้เลยนะครับผมอ่า นะครับผมวันนี้มาทำข้องกินอร่อยหน้าหน้าเน่าพี่น้องดูข้าวต้มนะชอบคลิปนี้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครัวใต้ซึ่งเป็นเด็กชาวพังงานะครับผมวันนี้ฝากไปแค่นี้ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ